วันนี้อากาศดีครับผม ฟ้าคลึมคลึมฝนลำลำ วันนี้อากาศดีมากเลย เราไปลุยกันครับ กับเจ้าเทียสามจุดห้าครับวันนี้ผมเอกกระเทาลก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 โอ้ มันจะลกจริงเว้ย ไป วันนี้ไม่มีแดดหรอก ไปครับ มุ่งหน้าเข้าสู่หมายเด็ดเลย เพิ่งออกจากบ้านโอ้ยหกโมงเพิ่งออกจากบ้าน ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันครับ ครับสวัสดีครับนานาวันนี้ผมได้เอกกระเท้าโลกนะครับ เอกเทียโลนะครับวันนี้วันนี้ออกหมายคนเดียววันนี้ วันนี้มาสำรวจหมายนาแถวทาง ทางแถวบางกะเจ็ดนะครับ เขาเรียกลาดบัวขาวอะไรเนี่ย คือวันนี้มาแล้วน้ำมันลงมากเลย มีเทียคนแล้วด้วยน้ำมันลง นี่หมายเนี่ย เมื่อก่อนเด็ดนะ เนี่ย โอเคครับวันนี้มาลุยคนเดียวครับออกคนเดียววันนี้ผมมากับ แต่วันนี้ใช้เป็นเหยื่อยางครับจะเป็นอะไรถ้าไม่ได้นอกจากเจ้า ที อาร์ สามจุดห้า ครับผมตัวนี้ ตัวนี้มีกันสวะในตัวนะครับน้ำหนักประมาณน้ำหนัก หกจุดห้า กรัม ขนาด สามจุดห้า เซนนะครับ องศาเบ็ดเปิด เป็นใบเคาะนะครับผมโอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปชมกันครับผม จะมีตัวไหมนี่น้ำลงไปขนาดนี้น้ำแห้งหมดแล้วนะครับน้ำลงไปเยอะเลย โอเคครับเดี๋ยวเรา ฝากติดตามผลงานนะครับผมกับเอก เชียร์ลัว ที อาร์ สามจุดห้า ไปครับนี่ ลองเบิ่งจักหน่อยดูกับ ที อาร์ เฮ้ยน้ำลงอ่ะ เปลี่ยนสายเนี่ย อุ้ย ลูกปลา ลูกปลาโชว์ โอ้ยสายฟู น้ำมันเหลือน้อยไป ฉันไม่กัดให้สิ แต้มแรกมาแล้ว อี อาร์ อี อาร์ สามจุดห้า อื้อหือ แม่ เรียกว่าไม่มี คือน้ำมันลงไปเยอะมากนะครับเนี่ย น้ำออกได้เสียด้วย ที อาร์ สามจุดห้า ครับนะ โอเค โอ้โหยุ่นเลย น้ำเหลือน้อยมากอะ แต้มแรกแต่เช้าครับ วันนี้อากาศดีมากเลย ผมเอกกระเท้าแล้วก็ ที อาร์ สามจุดห้า ตัวนี้สีดำครับ น้ำหนัก หกจุดห้า ครับผมเป็นใช้เป็นตัวเบ็ดหนึ่งโอครับ ตัวนี้ดีอย่างมีกันสวะ ในตัวครับผม โอเคครับ ตัวยางนุ่ม ปากฉีกยากครับตัวนี้ สุดยอดครับผม ที อาร์ สามจุดห้า จะลุยกันต่อครับ กับช่อนนาช่วงนี้กำลังฮอตแก้ว เราก็อยู่มุมเดียวเลยเนี่ย อืออืออือ อืออุ๊ย รถนะครับ ไม่ได้ น้ำมันน้อยครับ มันมันกัด ไม่เต็มที่อ่ะ โอ้ยเหมือนมันจะรวมกันตรงนี้เลย อยู่มุมเดียวกันวะเนี่ย ไม่ค่อยขยับนะ ปลามันกัดได้ไม่เต็มที่อะน้ำมันน้อยอะ ฮะฮะ ฮะ โอ้ สวยเลย ที อาร์ สามจุดห้า อื้อหือ เป็นแต้มครับมีตัว อมเลย ไม่น่าจะไป หาแล้วมันต้องมีตัวถ้ามีตัวมันคิดแล้วมันต้องมารวมอยู่นี่ถ้ามีตัวนะ เออหมายมันเป็นแบบ น้ำมันซุดไปหมดแล้วครับ น้ำมีแค่มุมเดียวเนี่ย ที อาร์ สามจุดห้า ตัวนี้เป็นสีดำครับ โอเค ครับผมเอก ที อาร์ หัว ที อาร์ สามจุดห้า ครับผม ใช้งานง่ายครับตีไปลากมาเสียงใบเคาะทำงานตัวนี้เสียงใบเคาะดังกิ๊ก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 คล้ายๆปีกแมลงนี่เขาว่างั้นจินตนาการเอาครับ โอเคครับผมฝากผลงานด้วยกับผมเอกกระเทาลก ไม่ได้ส่งยังลงคอครับ ไปอย่าลุยกันต่อ ไหนสวยนะมัน คือถ้ามีตัวเยอะๆเนี่ยมันจะรวมอยู่แถวนี้แน่นอนโอเค จะลุยกันต่อครับตัวนี้ สุดยอดครับผม ที อาร์ สามจุดห้า ฝากด้วยครับ ไปครับไปไปไป น้ำนามันสุดหมดตรงนี้ปลามันน่าจะลงมาอยู่ในนี้นะ ผมว่ามันลงนะ แต่น่าจะหมดแล้ว ไม้แถวนี้เขาใครๆก็รู้ นักตกปลารู้ว่าถ้าน้ำขึ้นหมายตรงนาสองนาเนี่ยเด็ดเด็ดมากเลยเพราะมันติดหลอด ติดหลอดติดบ่ออีกฝั่งหนึ่งติดคลอง น้ำใหม่ๆเลยนะ สองสามอันนี้เด็ดมากขอบอกทุกปีครับ อืมเหมือนต้องเปลี่ยนสายแล้วเนี่ย อืมอืมจะบอกว่าหน้าเด็ดมันน่ามีตัว ที อาร์ สามจุดห้า ปากกัดวัดได้เลยโอ้ใส่ตัวนี้ มันไม่โตครับ โอเคครับ ที อาร์ สามจุดห้า กรัมครับผมวันนี้จะกะว่าจะใช้เหยื่อตัวเดียวเลยจะเป็นยังไง ที อาร์ สามจุดห้า โอเคใหม่เนี่ยน้ำมันลงหมดแล้วในนา มีหลอดอยู่ตรงนี้ผมว่าปลาน่าจะลงหมดนะ โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับกับเจ้า ที อาร์ สามจุดห้า ครับ น้ำหนัก หกจุดห้า กรัม ขนาด สามจุดห้า เซน ตัวนี้มีกันสวะ อยู่ที่ด้านหลังครับผม โอเคครับฝากผลงานด้วยสุดยอดผม ที อาร์